มื้อนี้ยายเอ๋กับพ่อใหญ่พากันออกมาเบิ่งนาจ้ะพี่น้อง ออกมาเบิ่งนาหลังจากที่หมู่ยายเอ๋ล้อมฮั้วฝังเสา ล้อมที่หม่องยายเอ๋ถมไว้แล้วเรียบร้อยเนาะจ้ะพี่น้อง พู้นเหลียวไปเห็นแต่หลักเสาเรียงกันใส่หลายอยู่พี่น้อง บัดนี้ก็เลยได้พากันออกมาอีกจ้ะ ยายเอ๋กับพ่อใหญ่ออกมาเรื่อยๆ ดอกพี่น้อง บ่มีเวียกบ่มีหยัง แต่ละมื้อก็พากันออกมาส่องเบิ่งนาตามประสา <laughs> ประสาสองเฒ่า เบิ่งน้ำก็ยังบ่ทันได้บกอยู่จ้ะ น้ำก็ยังบ่ทันได้บก พอสิได้หว่านข้าวหว่านหยังอยู่จ้ะพี่น้อง ยังเหลือน้ำอยู่ ยายเอ๋ว่ารอเบิ่งฝนรอบนี้ก่อน เพิ่นว่าพายุเข้าเนาะพี่น้อง ถึงวันที่ 11 12 ยายเอ๋ก็เลยว่ารอเบิ่งก่อน ให้ฝนมันซามันจาง ให้น้ำมันบกลงจักหน่อย ยายเอ๋จั่งสิหว่าน อันนี้นาที่เพิ่นอยู่ทางเหนือของหมู่ยายเอ๋จ้ะ นาท่งนี่ล่ะพี่น้อง ที่ว่าน้ำเพิ่นเต็มงานนาเลยจ้ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ อันนี้นาเพิ่นเด้นี่ บ่แม่นงานเดียวนี่ บ่แม่นสิ 30 ไร่พุ้นตินี่ นางานเดียวงานบักใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง บัดนี้นาเพิ่นมันเป็นนาคุ้มเนาะ นาลุ่มน่ะ บัดนี้น้ำมันก็สิไหลลงมาตั้งแต่นาที่อยู่ทางเทิงเพิ่นลงขึ้นไปอีกแหมพี่น้อง ที่เพิ่นมีนาที่อยู่เทิงลาวขึ้นไปอีก เพิ่นก็ปล่อยลงมาแม่นบ่ บัดนี้มันก็ไหลๆๆกันลงมา บัดนี้นี่น้ำนาลาว โอ้ย หว่างอาทิตย์ก่อนเหลี่ยมผาบๆ เลยพี่น้อง นาท่งนี่ น้ำท่งเนี่ย บัดนี้ฮอยลาวมาเป่งน้ำนี่ เป่งน้ำตัดคูของยายเอ๋นี่ ตาลาวมาตัดคูยายเอ๋ แล้วก็ปล่อยน้ำลงไป ดีนะยายเอ๋เห็นก่อน ยายเอ๋ก็เลยมาปิดไว้จ้ะ บ่ซั้นนะมันก็สิมาหงอยู่นายายเอ๋ ที่จริงนายายเอ๋กับนาลาวน่ะ มันบ่แม่นหม่องปล่อยน้ำพี่น้อง เพราะว่ามันสิมีหม่องที่ฮ่องเขาเจ้าปล่อยน้ำต่างหาก คือมันเขาเจ้าปล่อยออกหม่องนี้ทุกปีแหมจ้ะ หม่องที่ยายเอ๋ว่าบ่แม่นหม่องนายายเอ๋เด้ แต่ว่าปีนี้น้ำมันมาไว มาหลาย ลาวก็เลยแบบว่า ถ้าสิปล่อยออกป่องเดียวหม่องที่ลาวเคยปล่อยที่มันเป็นคลองน้ำน่ะ ฮ่องน้ำน่ะ มันนานเบิดจั่งซี้แหมพี่น้อง ลาวก็เลยมาปล่อยของออกนายายเอ๋นำ ที่จริงมันสิมีหม่องปล่อยน้ำอยู่จ้ะ มันสิเป็นคลองฮ่องน้ำลงไปพี่น้อง แต่ว่ายายเอ๋กับพ่อใหญ่ก็มาปิดแล้วล่ะ ปิดตั้งแต่มื้อนั้นเลย ก็บ่ได้ว่าอิหยังให้กันดอก ก็แค่ว่าเฮาปิดก็คือปิดนั่นล่ะพี่น้อง ถ้าแม่นว่าสมมุติว่าเฮาปิดแล้วลาวมาเปิดอีกก็สิได้บอกกันอยู่นั่นล่ะจ้ะ แต่ว่าพอดีว่าเฮาปิดแล้วลาวก็บ่ได้มาเปิดเนาะ ลาวก็สิฮู้แล้วล่ะว่าเฮาบ่ให้ลาวเปิดมาใส่นาเฮาจั่งซี้นะ ก็ให้มันไปตามฮ่องน้ำปกติมันหั่นล่ะ เบิ่ง นาติดกันกับยายเอ๋ ลาวก็ยังบ่ทันได้ ลาวก็บ่ทันได้หว่านคือกันหรอกจ้ะพี่น้อง เบิ่ง น้ำยังเต็มท่งเต็มท่าอยู่พุ้น จักยามใดสิได้หว่านดอก น้ำก็ขาวผาบๆ อยู่คือเก่า พากันนั่นเบิ่งนาแล้วก็สิย่างไปหารถมอไซค์พี่น้อง พากันจอดมอไซค์ไว้ อันหม่องที่ถมพุ้น ยังว่าอันมื้อนี้ฝนก็สิตกอีกอยู่เด้ เป็นครึมๆ มาอยู่ คันได้ออกมานาแล้วดีดีเด้พี่น้อง ยายเอ๋ว่า มันเงียบมันสงบดีจ้ะ มันบ่วุ่นวายพี่น้อง มีแต่เสียงนกเสียงกา กับเสียงลม ลมก็เย็นดี พุ้น ฟังเสียงนกพี่น้อง ฟังเสียงนก อันเขาเจ้ากำลังเริ่มหว่าน นาท่งใดเขาเจ้าน้ำบกแล้วเขาเจ้าก็กำลังเริ่มหว่านจ้ะพี่น้อง แต่ว่าของยายเอ๋ก็สิหว่านอยู่ดอก เดี๋ยวรอให้ฝนมันเซาก่อน อันนี้นาท่งเดียวกันที่เราติดกันกับยายเอ๋ นายก อบต. มาหญ้า ยายเอ๋เห็นอันฮวกหลายหลายพี่น้อง เป็นตาสอนคือหยังนี่ โอ้ แค่ฝุ่นนั่นแม่นแล้ว เป็นตาสอนดีคักก็ยังว่า แต่ว่ายายเอ๋ไปถามราคาหวิงพี่น้อง ด่างละ 140 บาท ยายเอ๋ก็เลยมาคิดเบิ่งเนาะ ซื้อหวิงมา 140 มาสอนเมียเจ้าของอีกได้อบัดนี้ ยายเอ๋ก็เลยคิดว่า ยายเอ๋ซื้อเอาดอกขีดละ 35 บาท ฮวกนะพี่น้อง ซื้อจักขีดหนึ่งมาออใส่อันผักชี อันผักหอม ฟังเสียงอันผู้ใดเปิดหมอลำ แม่นแล้ว you hear the sound ไอ้ the song ไหม เออ Who listen the song? เดี๋ยวไปท่งใดเขาเจ้าก็กำลังไถจ้ะพี่น้อง พู้นพู้น ท่งตรงข้ามนายายเอ๋ก็กำลังไถกำลังหว่าน แต่ว่าท่งนี้คือสิบ่ได้หว่านง่ายดอก น้ำยังเต็มอันงานนาขาวผาบๆ อยู่ คันเฮาหว่านนั่น น้ำหลายๆ จั่งซี้มันก็สิเข้า มันก็สิเน่าเนาะพี่น้อง เสียงลมเข้าอัน เข้ากล้องเด้อบัดนี้ บรรยากาศดี ลมเย็น ฮอยเขาเจ้ามาขวดอันเห็ดเพาะพี่น้องเบิ่ง ยายเอ๋ออกมานายามใดก็เห็น อันเขาเจ้าได้อยู่บ่ อันเห็นมายามใดก็เห็นแต่คนขวด อัน ก็เลยว่า เอ้า มันบ่เบิดเป็นจักเทื่อติซั่นในเห็ดเพาะนี่ พาพี่น้องย่างชมบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา ยามเที่ยง ก็บ่เที่ยงดอกพี่น้อง บ่ายนิดๆ เทิงว่าหาเที่ยค่ำมาย่านมันเป็นฟ้าเป็นฝนพี่น้อง ก็เลยออกมายามนี้จ้ะ น้ำหนองนี่ใสดี เบิ่งอันถนนเส้นนี้ อันที่ อบต. เพิ่นสิมาขยายเป็น 6 เมตร พี่น้อง รถก็แล่นหลายหลาย รถเที่ยวดีดี สำรวจนาแล้วก็สิเข้าบ้านแล้วล่ะจ้าพี่น้อง ฮ้อนดีคัก เป็นตาหน่ายยังวะ จ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ จ้า ที่รับชมคลิปยายเอ๋จ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า